สวัสดีค่ะ ช่องคุณยาย วันนี้คุณยายมีบอนสีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะคะ ห่างหายไปนานนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาท แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์เอสนะคะ คุณยายมีแต่ระบบโอนนะคะ ส่งวันพฤหัสนะคะ สนใจเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่หนึ่งทองสยามอยู่ในกระถางหกนะคะนี่ ด่างสวยๆแบบนี้นะคะ ล้นกระถางหกแล้วนะคะ ต้นนี้สองร้อยบาทนะคะ ทองสยาม แล้วก็ต้นที่สองเก้าแต้มนะคะ เก้าแต้มนะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดเจ็ด นะคะ ต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เก้าแต้ม แล้วก็ต้นที่สามดารานพรัตน์นะคะ น้องมีหน่อแล้วนะคะนี่ หัวน้องน่าจะโตแล้วนะคะ เอาไปอัพไซส์ให้น้อง น้องจะได้โตไวๆนะคะ ต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ พร้อมหัวพร้อมหน่อ ดาราป้ายเขียว แล้วก็ต้นนี้เหนือดวงนะคะ เหนือดวงใบใหม่น้องมาป้ายแดงสวยเลยนะคะ อยู่ในกระถางหกนะคะ ต้นนี้สองร้อยบาทนะคะ เหนือดวง แต่ใบน้องจะแปลกๆหน่อยนะคะเนี่ย ใบน้องจะเกิดมาเป็นแบบนี้เองเลยนะคะ สองใบเนี่ย <laughs> แล้วมาดูต้นนี้นะคะ ปีศาจแดงนะคะ อยู่ในกระถางหกนะคะ มีหน่อแล้วนะคะเนี่ย หัวน้องน่าจะโตแล้วนะคะ ไปทำจำนวนได้เลยนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหนือดวง ต้นนี้สามร้อยบาทนะคะ น้องหัวโตแล้วมีหน่อแล้วนะคะ อยู่ในกระถางหก แล้วก็ต้นนี้ลูกไม้มินตาล้อมเพชรของคุณยายมีหน่อสองหน่อแล้วนะคะ หน่อน้องก็ด่างสวยเลยนะคะ เอาไปอัพไซส์ให้น้องรากน้องทะลุออกมาแล้วนะคะ อัพไซส์แปดไซส์สิบน้องจะโตไวต้นนี้สองร้อยนะคะ ลูกไม้หน้าสวยๆนะคะ แล้วก็ต้นนี้มีหน่อสองหน่อแล้วนะคะ ต้นนี้เมืองเล็กกอนะคะนี่ เมืองเล็กกอป้ายชมพูแบบนี้นะคะ น้องมีหน่อสองหน่อแล้วนะคะ หัวน้องน่าจะโตแล้วนะคะ อยู่ในกระถางหกต้นนี้สามร้อยห้าสิบนะคะ เมืองเล็กกอขายพร้อมหน่อพร้อมหัวนะคะนี่ มีหัวสองหัวแล้ว มีหน่อสองหน่อแล้วนะคะนี่ สองหรือสามหน่อนี่แหละค่ะ เนี่ย ด่างสวยเลยนะคะ แล้วก็มาต้นนี้มณีล้อมเพชรหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ อยู่ในกระถางหกต้นนี้หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ นาลีบูรพานะคะ นี่นะคะ ต้นนี้แปดสิบบาท อยู่ในกระถางหกนะคะ แล้วก็ต้นนี้ทศกัณฐ์หน้าทองเจนสองนะคะ ต้นนี้หนึ่งร้อยบาท อยู่ในกระถางหก แล้วก็ต้นนี้ มณีล้อมเพชรแผงนะคะ มีสองสามต้นนะคะ ต้นนี้ก็หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ถางนี่นะคะ เกอิชานะคะ คู่กับหนุมานประสานกายนะคะ เกอิชา หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้อยู่ในกระถางสี่นะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็เหนือดวงนะคะ นี่น้องป้ายแดงมาแล้วนะคะ คู่กับเกอิชานะคะ นี่สองต้น กระถางนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ อยู่ในกระถางสี่นะคะ มีสองต้น เกอิชากับเหนือดวงนะคะ แล้วกระถางนี้ กระถางนี้ห้าสิบบาทนะคะ น่าจะเป็นรัตนรุ่งเรืองนะคะ ถ้าคุณยายจำไม่ผิดนะคะ นี่นะคะ วันนี้คุณยายก็มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ สนใจเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ส่งวันพุธพฤหัสนะคะ มีแต่ระบบโอนนะคะ นี่นะคะ ลูกไม้ต้นนี้สวยมากดูน้อง มีหน่อแล้วนะหน่อน้องก็ด่างสวยนะคะเนี่ย คุณยายต้องรีบพูดไวๆโทรศัพท์คุณยายเป็นไรไม่รู้ถ่ายคลิปไม่ได้เลย ถ่ายแล้วก็ดับถ่ายแล้วก็ดับ สงสัยข้อมูลเต็มแล้วก็รูปภาพเต็มแน่ โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็มีมาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณยายด้วยนะคะ สนใจเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ส่งวันพุธพฤหัสนะคะ มีแต่ระบบโอน คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อน มีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ